สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง ไอ แอม Manga อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวหนังสือกัน แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่หนังสือการ์ตูนนะครับ แต่ว่ารอบนี้ขอพิเศษหน่อย จะรีวิวบทสรุปเกมนะครับ บทสรุปเกมที่ผมชื่นชอบมากเลยคือเกม Clock Tower นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นบทสรุปที่เพิ่งออกมาเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ซื้อเก็บเอาไว้เพราะชื่นชอบมาก แล้วก็รายละเอียดค่อนข้างดี ก็ตามนี้นะครับ บทสรุปเฉลยเกมของเครื่อง Super Famicom ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน Famicom นะครับ ไม่ใช่ของ พี หนึ่ง อ่าเขาก็บอกว่าวิธีพิชิตเกม เฉลยเส้นทางสู่ฉากจบครบทุกแบบพร้อมแผนที่และตารางจบเกมแน่นอนนะเขาการันตีอย่างนี้นะ มีแผนผังคฤหาสน์พร้อมคำอธิบายรายละเอียดอ่าก็ประมาณนี้นะครับ หนังสือนี้ของค่าย Retro Game Mania นะครับ เล่มนี้ผมซื้อมารู้สึกตอนนั้นเขาเปิดพีรวมส่ง จำได้ว่าไม่เกิน ห้าร้อย หรือว่า ห้าร้อย รวมส่งนี่แหละครับ แต่ว่าตัวหนังสือค่อนข้างดีเลย กระดาษมันอย่างดี รูปเล่มบางหน่อยนะครับ รูปเล่มบาง แต่ว่าเข้าใจว่าอัดแน่นไปด้วยคุณภาพ เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกัน ก็เปิดมาปุ๊บ ก็จะเป็นสารบัญก่อนเลยว่ามีอะไรนู่นนี่นั่น อ่า อันนี้บอกก่อนว่าบทสรุป Clock Tower เนี่ย สมัยก่อนในยุคที่ Famicom หรือว่า Play หนึ่งออกมาเนี่ย มันไม่มีบทสรุปภาษาไทยที่เป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในบทสรุปตามคอลัมน์หนังสือเกมพวกเกมแม็กเมกาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเล่มเนี้ยละเอียดกว่าพวกนั้นเยอะ พวกนั้นเหมือนแค่บอกให้ผ่านๆไป แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ ก็ตามนี้เปิดมาก็นะมี opening ก่อนเลย มีการแปลคำพูดนะครับ มีแปลคำพูดด้วย อ่า ก็บทเข้าเกมจะมีคำพูดนิดนึงว่ามาทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ไปเจอคฤหาสน์นะครับ อ่า แล้วก็มีบอกเนื้อเรื่องว่าความเป็นมายังไง แล้วก็มีการแนะนำตัวละครนะครับ เกมนี้เราเล่นเป็นเจนนิเฟอร์ซิมสันนะครับ คือตัวนี้เลย อ่า แล้วก็มีคุณครู ก็เนื้อเรื่อง ก็จะพูดยังไงดี ในเรื่องเขาก็พูดตามนี้ครับว่า ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า มีเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าเจนนิเฟอร์ เธออาศัยอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พ่อเธอหายตัวไปตั้งแต่ตอนเธอห้าขวบ หลังจากที่พ่อของเจนนิเฟอร์หายตัวไปแม่ของเธอก็เสียชีวิตและไม่มีใครดูแลเธอ เธอจึงต้องถูกส่งไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เมื่อเจนนิเฟอร์อายุสิบสี่ เธอพร้อมกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ได้ถูกรับ เลี้ยงโดยนายบาโร่ โดยอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ที่ชื่อว่า Clock Tower อ่าก็ตามนี้นะครับ ก็จะมีเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆ อ่าอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นบอสที่ไล่ล่าเราทั้งเรื่องนะครับ เกมนี้ชื่อเสียงโด่งดังเพราะว่ามีตัวนี้แหละ ตัวกรรไกรตัวตัวถือกรรไกร ก็เปิดมาก็จะมี คำแนะนำการควบคุมนะครับ เป็นรูปจอฟามิคอมเลย อ่า บอกว่าปุ่มนี้ ปุ่มนี้ทำอะไรบ้าง อ่า ตามนี้นะครับ ปุ่มเดิน ปุ่มกดสู้ ปุ่มหนี อ่า แล้วก็มีโหมดให้ต่างๆ ก็คือมีโหมด Game Start Quick Start แล้วก็มีให้ดูฉากจบ ฉากจบในเกมนี้มีทั้งหมด เก้า แบบนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงว่าประโยชน์ของ Continue ทำอะไรได้มั่ง ซึ่งละเอียดพอสมควรเลย แล้วก็มีการบ่งบอกว่าพฤติกรรมของเจนนิเฟอร์จะแสดงเป็นสีอะไรบ้าง ส่งผลกับอะไรบ้าง อะไรอย่างนี้ ก็ค่อนข้างละเอียดมากเลยนะครับ มีการไล่ล่าว่าหนีต้องหนียังไง สู้ยังไง ถือว่าดีเลย มีบอกตำแหน่งซูมของว่าไอเทมจะโผล่ตรงไหนอะไรยังไง แล้วก็ส่วนหน้านี้ก็ เป็นเนื้อเรื่องบทสรุปละ มีแผนที่เขียนไว้อย่างละเอียดเลย ว่าห้องไหนอะไรยังไงอ่านเข้าใจง่ายมาก อ่า โอเค ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นบทสรุปหมดเลยนะครับ จะบอกว่าห้องนี้มีไอเทมอยู่ตรงไหนตรงไหนบ้าง อย่างนี้ไม่มีไม่มีก็คือไม่มีอะไรเลย อ่า ก็ถือว่าละเอียดแล้วก็มี มีอีเวนต์ด้วยว่า คุยกับเพื่อนอย่างนี้จะไปเจออะไรอย่างนี้ อ่า จะมีอีเวนต์ บอกแทบทุกหน้าเลย ซึ่งละเอียดมากเลยครับ บทสรุปเล่มนี้มีบอกหมดเลย เนี่ยเราเล่นตามบทสรุปเนี่ยเล่นไงก็จบแน่นอน อ่า ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็จะมีมาถึงขั้น เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ โลกของฟีโนเมนานะครับ จะพูดว่า Clock Tower เนี่ยได้แรงบันดาลใจจากหนังเรื่องฟีโนเมนาหรือว่า Creeper นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู หนังที่แสดงโดยเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่นะครับ เรื่องราวก็คล้ายๆกันหนีฆาตกรโรคจิตในโรงเรียน แต่ว่าตัวเจนนิเฟอร์ในหนังนะ จะมีพลังจิตอารมณ์กึ่งๆ พวก mutant X-Men อะไรประมาณนี้ครับ ก็ ใครยังไม่เคยดูหนังก็ไปหาดูได้ผมก็ยังไม่เคยดูเหมือนกัน เพราะว่าไม่รู้จักก็ ในเกม Clock Tower แล้ว อ่า แล้วส่วนนี้ก็เป็นบทสรุป ต่อว่า มีอะไรยังไงยังไงไปถึงจนถึงจนจบเกมเลย พอจบเกมปุ๊บเขาก็จะมีข้อมูลตัวละคร มีตำแหน่งไอเทม แล้วก็มีฉากจบทั้งเก้าแบบว่าฉากจบได้มายังไง อันแรกเป็นไอเทมนะครับ ว่าห้องนี้มีไอเทมอะไรบ้าง แล้วใช้ตรงไหนอะไรยังไง อ่า มีบอกไว้ว่าไอเทมนี้ต้อง ใช้ยังไงผ่านยังไงอะไรอย่างนี้มีคำแปลอธิบายตามรูปภาพหมดเลยนะครับ มีเชือกมียาฆ่าแมลงมีผ้าเสื้อคลุมสีดำว่าต้องทำอะไร ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย มันเขาแค่บอกเดียวว่าเฮ้ยเดินจากจุด A ไปจุด B นะ อาจจะบอกใช้ไอเทมนิดหน่อยแต่ไม่ไม่ไม่ขนาดเนี้ย ผมจำได้ว่าสมัยนั้นผมเล่นไม่จบเพราะว่าบทสรุปไม่มีแล้วก็เขียนได้ชุ่ยมากๆแต่พอเล่นนี้มาเออ เขียนอ่านเข้าใจง่ายมีบอกหมดเลย อันนี้เป็นอีเวนต์นะครับอีเวนต์ที่จะเกิดในเกมเพราะว่าอย่างเกม Clock Tower เนี่ย เหตุการณ์มันมันไม่ fix คือสมมุติเราเดินไปจุด A เราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ถ้าเกิดเราเดินไปจุด B ก่อนที่ไปจุด A เราก็เจออีกเหตุการณ์หนึ่งซึ่งมันจะ ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยวิ่งไปทางไหนก่อน เนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าน้ำถ้ามาตรงเนี้ยอีเวนต์เนี้ยจะเกิดน้ำเป็นสีเลือดแต่ว่าถ้าเกิดไปอีกอีเวนต์หนึ่งเนี่ย มันจะเป็นฝูงหนอนมันจะก๊อกน้ำแทนอ่านี่เขาเขียนละเอียดมากเนี่ยเขา บอกมาเลยว่ามีอีเวนต์ตรงไหนอันนี้ผมปิดไว้นิดนึงมัน มัน spoil โอเค แล้วก็มี จุดซ่อนนะครับจุดซ่อนตัวมนุษย์กรรไกรนะครับ เขาจะบอกว่าเนี่ยซ่อนตรงเนี้ยซ่อนตรงไหนได้บ้าง เวลาเราลนจัดๆเราไม่รู้ที่ซ่อนเขาจะมีเขียนบอกแทบทุกห้องเลยว่าที่ซ่อนได้ว่าต้องซ่อนตรงไหนอะไรไงซึ่งซ่อนแล้วน่าจะหนีได้ชัวร์เลยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ ก็บอกหมดเลยแล้วทีเนี้ย ก็มาถึงฉากจบ ฉากจบเกม Clock Tower เนี่ยเยอะมากมีตั้งแต่ฉากจบแบบ Good Ending กับ Bad Ending Bad Ending ก็คือแย่สุดเลยแบบ H แย่สุด ไล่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 ไป ไล่ไปถึง C A แล้วก็ฉากจบที่เยอะสุดคือฉากจบแบบ S นะครับอ่ะ จบแล้วตอนนี้ก็ปุ๊บหนังสือเล่มนี้ยังมีมุมตอบคำถามให้ด้วยสำหรับคนที่สงสัย คำถามก็ประมาณอย่างเงี้ยแม้ว่าจะพยายามสักกี่ครั้งก็หนีออกจากคุกไม่ได้คำตอบก็คือ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะออกจากคุกโดยไม่มีแฮมอ่ะเขาก็เขียนบอกให้หมดเลยนะว่าถ้าเกิดว่าไม่เล่นตามบทสรุปเนี่ยฉันอยากเล่นเองเนี่ยมันจะทำได้ไหมเขาก็จะมีเขียนบอกไว้ ซึ่งดีมากเลยนะปกติ เล่มอื่นอาจจะมีเขียนบอกแต่ว่านิดหน่อยไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับ อ่าแล้วก็มีเงื่อนไขฉากจบต้องทำยังไงขึ้นอะไรเหมือนเดิม และท้ายสุด บทสรุปสมัยก่อนที่ต้องมีก็คือสูตร Action Replay นะครับ อันนี้ส่วนชั้น อี บี เขาบอกว่าเขา ใช้กับ ROM Japan นะครับ ทดสอบมาแล้วกับ Emulator ใช้งานได้ตามปกติ ก็จะมีรหัสโค้ดให้เราเอาไปใส่เอง แล้วก็เขียนบอกหมดเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ก็ประมาณนี้ครับหนังสือ Clock Tower ของเครื่อง Super ซึ่ง Clock Tower ที่ออกเกมที่ออกมาเนี่ย ถ้าหลังจากภาค Super ปุ๊บ มันจะมีของภาค Play หนึ่ง ที่เป็นของเครื่อง Super เนี่ย เอามาขายใน Play หนึ่งอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าเขาจะมีการแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วย เพราะว่าสมัยนั้นของ Super เนี่ย อันนี้มันเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็ต่อมาก็จะมี Clock Tower ภาคสอง ที่เป็นภาคต่อจากภาคหลัก ลง Play หนึ่งเหมือนกัน กราฟิกเป็น สาม ดี Polygon ซึ่ง ก็กราฟิกสมัยนั้นนะ แล้วสุดท้ายก็ไปออกยุคสุดท้ายของภาค Play หนึ่งคือภาค Ghost Head Ghost Head นี่คือเป็นเนื้อเรื่องใหม่เลย เป็นเนื้อเรื่อง เด็กผู้หญิงม.ปลาย อ่า แล้วพอภาคสุดท้าย ก็คือภาคสามที่ลงให้กับเครื่อง Play สอง ที่เปลี่ยนแนวเป็นแนวกึ่งกึ่งแอคชั่นหลบหนีเลยของทีนี้ Capcom มาไปทำแล้ว Human ไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่าค่ายระเบิดตัวเองไปแล้ว แล้วก็มีอีกภาคหนึ่งที่เป็นของ Wonder Swan นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงเพราะว่ามันเป็น มันก็คือภาคภาคของซูเปอร์เนี่ยแหละ แต่ทำเป็นขาวดำ แบบว่าเครื่องมันทำได้แค่นั้น ก็ประมาณนี้ครับ ก็ เล่มนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกัน ก็ถือว่าเขียนได้ละเอียด ดีมาก เอาไปเล่นเนี่ยจบแน่นอน เขาก็การันตีนะว่าเอาไปเล่นเนี่ยซื้อเล่มนี้ไปเนี่ยจบแน่นอน ก็ใครสนใจนะครับ เล่มนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะ พิมพ์เพิ่มหรือเปล่า เพราะตอนนั้นเขาพี มาแล้ว แล้วเขาไม่แน่ใจว่าจะพิมพ์เพิ่มเปล่า แต่ว่าค่ายเนี้ย กำลังจะมีผลงานใหม่ เป็นบทสรุปเกม Super Metroid นะครับ ของเครื่อง Super Famicom ที่ ปล่อย Pre-order มาแล้ว แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่งปิด Pre-order ไปประมาณเดือนที่แล้วเปล่า ใครสนใจก็ ลองซิป ไปถามเลย Facebook ไปถามว่าเออจองทันไหมอะไรยังไงไหม ก็ประมาณนี้ครับ เล่มนี้ผมให้คะแนนสูงมากให้ประมาณเก้าเต็มสิบเลย หักนิดนึงตรงที่ว่า มัน เนื้อหาก็ดีอะแต่แบบ ก็ก็ดีละ หักหักนิดนึงตรงที่ว่ามันอาจจะอ่านไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่สุด อ่านแป๊บเมื่อจบละ อยากให้เขียน บรรยายบทพูดแทบทุกอันเลย แต่ว่าบทพูดมันมันน้อยอะมันสุ่มมันถ้าเขียนหมด ราคาน่าจะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้แล้วกัน ก็ยังไงวันนี้ผมฝากไปเท่านี้แล้วกัน ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปหน้าอยากให้รีวิวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาละกัน วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ